สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงและนักเลงคีย์บอร์ดทุกท่านครับพบกับผมครับเอกโสทักวันนี้ ก็เป็นธรรมดาครับวันนี้ก็ เราขับรถเปิดประทุนแบบชิลๆนะผมจะพามา ร้านหนึ่งเรียกว่าร้านดีไหมอย่าเรียกว่าร้านเรียกว่าโรงงานดีกว่าที่ทำ body สวยๆแบบเนี้ย เมื่อ EP ที่แล้วผมเคยพูดเอาไว้ว่าเดี๋ยวผมจะพามาดูที่นี่แล้วก็มาดูรถที่ทำจากที่นี่ไปว่าเป็นยังไงนั่นก็คือโตด้านั่นเองนี่คือรถที่เขารังสรรค์ขึ้นมานะฮะเป็นสไตล์แบบน่ารักน่ารักแบบเนี้ย ขี่ได้จริงๆนะเป็นรถไฟฟ้าแล้วก็มีแบบรถ drift มันเป็นอะไรที่สร้างสรรค์ สำหรับคนไทยอย่างหนึ่งก็น่าสนับสนุนนะครับเพราะว่าให้เด็กๆได้ขับกันอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ว่าจะ FP ไปสักคันหนึ่งเพื่ออะไรรู้ป่ะก็อยากจะไปให้ลูกที่บ้านเล่น หน้าไวเหมือนกันนะมันจะกลิ้งเปล่าไม่รู้นี่แล้วเฉียงๆขึ้นหน่อยนี่โอ้โห ขี่ได้จริงๆล้อปิ้นๆสวยๆเลยผมชอบมากๆเลยฮะ เอาละฮะเดี๋ยวมาเจาะลึกกันดีกว่าว่าเขาทำอะไรบ้างที่นี่มีรถอะไรนำเสนอเราบ้างวันนี้นะฮะนอกเหนือจากรถสวยๆคันนี้แล้วไปพบกันเลยครับกับพี่โอฮะวันนี้ฮะโตด้าฮะ เอาละครับผมก็อยู่กับเจ้าของโรงงานเรียบร้อยแล้วของโตด้าที่เรารู้จักเองผมรู้จักพี่เขามานานแล้วนะเป็น10
ครับ
ปีแล้วแต่ก็ ห่างหายกันไปเพราะว่าต่างคนต่างไปทำอาชีพของตัวเองนะครับผมสวัสดีพี่โอฮะ
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ จริงไหมเรารู้จักกันมาเป็น10 ปีแล้วนะ
จริงจริงจริง
ตั้งแต่สมัยนิตยสารเลยเป็นหนังสือ
ใช่ใช่
ตอนนั้นพี่โอก็ทำเกี่ยวกับรถตู้ดังๆเลยเมื่อก่อนนี้เมื่อเกือบ10 ปีที่แล้ว
10 กว่าปีแล้ว
คือรถตู้เนี่ยมันจะมีอยู่แค่2สำนักอีกเจ้าหนึ่งผมไม่พูดถึง
อ่าใช่ใช่ใช่
นั่น เป็นพี่ที่รู้จักเหมือนกัน
ใช่
แล้วก็อีกสำนักหนึ่งก็คือโตด้า
ใช่
จะแบบจะคู่กันมาเลยในยุคนั้นเมื่อ10 กว่าปีแล้วเขาก็จะอีกแบบหนึ่ง
คนละสไตล์อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
พี่ก็จะอีกแบบหนึ่งแต่รถตู้ก็จะเห็นเยอะมากที่เป็นสเกิร์ตแล้วพอมาถึงวันนี้พี่โอก็
ใช่
เฮ้ยโรงงานที่ผมรู้เคยไปก่อนที่จะไม่ได้เจอกันนะตอนนั้นไม่ได้อยู่ตรงนี้
ไม่อยู่เป็น factory เราเช่า
อ๋อตรงนั้นน่ะเหรอ
ตอนนั้นเช่า factory ตอนนี้เราคือมันงานมันเยอะเราเช่าเพิ่มจนสี่
อ๋อ
factory สี่จุด
ไม่ไหวแล้ว
มันคุมไม่ได้คุมของคุมเด็กคุมอะไรไม่ได้เลยในมันก็เลยเอ้ยมา
อืม อือฮึ
move มานี่ดีกว่าอะไรที่เดียวรวม
ตรงนี้นะตรงนี้ก็คืออยู่สมุทรสาคร
ใช่
นะครับตรงนี้เป็นตอนนี้ไม่ต้องเช่าแล้วเป็นของที่ของพี่โอละ
ใช่ใช่ก็
แต่ก็อีกแหละก็ไปเจอวิกฤตของตัวเองของชีวิตอีกเหมือนผมเป๊ะเลยนะผู้ชม พี่โอโดนอะไรฮะ
<laughs> ก็ไฟไหม้โรงงานเหมือนกันนี่ด้านหลังนี่เลย
อืม เหรอครับตรงจุดนี้เลยปะ
นี่ในหลังโกดังใหญ่นี่เลยใช่ก็
อ๋อหลังเนี่ยเหรอ โอ้
ที่มันหนักเลยมันโชคดีคือไหม้แค่ครึ่งเดียว
โอ้โห
แต่ความโชคร้ายคือแม่พิมพ์
สำคัญสำคัญ
ที่เราใช้ประจำโซน A โซนนั้นไหม้หมดเลยทุกชิ้น
หมดเลย ไม่เหลือเลย
ทุกชิ้น
เดี๋ยวเรามาพูดกันถึงชิ้นงานของพี่โอก่อน
ครับผม
พี่โอนี่คือทำงานอะไรเป็นไฟเบอร์หรือยังไงฮะ
เป็นพลาสติกครับหลักๆแต่หลักๆจะเป็น
อ๋อพลาสติกที่
ABS ครับแต่อย่างอื่นก็คือทำได้
ABS
PE HDPE อะไรมันมีหลายอย่างอยู่
มันหลายอย่างที่เราจะ
ก็อยู่ที่การใช้งานเหมาะกับการใช้งานใช่ใช่ครับ
พลาสติกมีหลายเกรดถูกไหมพี่ คืออย่างนี้ ABS เนี่ยมันเป็นพลาสติกที่ใช้ในงานรถยนต์อยู่แล้ว
อ่าใช่ใช่
อย่างเช่นกันชนหน้า
อ่าใช่ skirt กันชนไอ้แต่กันชนแท้เขาจะเป็น PE นะถ้าเป็นงานฉีดงานฉีดจะเป็น PE
อ๋อ PE อ๋อ PE มันจะนิ่มหน่อย
อ่านิ่มนิ่ม
ถูกไหมฮะ ABS นี่คือแข็งได้เงา
อ่า
นะครับเพราะพลาสติกเกรด ABS จะเป็นแบบนี้และงานของพี่โอเนี่ย มันเป็นลักษณะไงฮะคือต้องมานั่งทำทีละชิ้นเหรอหรือว่าใช้เครื่องจักรเห็นเขาบอกว่าระบบเป็น vacuum มันคือ vac ยังไง
มันก็แบบเขาเรียกว่ากึ่งกึ่งอัตโนมัติดีกว่าแล้วก็ยังมี
อ่ะ
manual เรื่องการตัดเจีย
และคำว่า vacuum นี่มันแตกต่างกันยังไงฮะกับการ injection อ่ะ injection คืองานฉีดถูกไหมแล้ว vacuum มันแตกต่างกับ
อ่างาน
injection ไงฮะ
ข้อเสียคืองานฉีดอ่ะมันแม่พิมพ์จะแพงมาก
ใช่มันระบบมันเยอะ
แต่คือชิ้นงานจะถูก
โอ้ใช่ใช่ใช่
พูดง่ายๆก็คุณก็ต้องคูณหารต้องมีจำนวนอ่ะ
ถูกต้องใช่
ต้องมีจำนวนมหาศาลหรือต้องความรวดเร็วอย่างเงี้ยอ่ะอย่างงานชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยฉีดโมเนี้ย
ครับ ครับ โอ้โห
<laughs> ไม่ต่ำกว่า10 ล้านโมแม่พิมพ์
นั่นน่ะสิโอ้มันใหญ่มาก
แล้วมีเครื่องฉีดได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะมันมีระบบหลายระบบนะระบบในแม่พิมพ์อะ
อ่า แต่ของผมหลักแสนแม่พิมพ์เราหลักแสน
หรือ vacuum ในที่นี้คือมันเป็นยังไงฮะเอาแผ่นเอางานพลาสติกลงมาปุ๊บ
เราจะสั่งมาเป็นแผ่นก็อยู่ที่ตอนเนี้ยความกว้างความยาวแล้วก็ความหนา
ครับ อืม
แล้วก็สี
อืม
ก็สีธรรมชาติเขาจะเป็นสีไข่ไก่ที่เราต้องมาพ่นสีเราจะใช้สีธรรมชาติเขาแต่อย่างนี้คือเขาจะเป็นสีในตัวสีขาวเลยเพราะ
ถูกต้อง เป็นเม็ดสีที่เป็นสีขาวเลย
นะเพราะถ้ารถพยาบาลจะมีการแอลกอฮอล์เช็ดหรืออะไรเงี้ย
ถ้าเป็นพวกเดี๋ยว
เวลาถ้าสีมันโดนแล้ว
อ๋อมันจะลอก
มันจะเห็นสีพื้น หรือมันจะดูไม่ดี
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างนี้ก็เลยเอามาทั้งแผ่นเป็นเม็ดสีขาวมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่
พอเข้ามาที่แม่พิมพ์พี่ปุ๊บแล้วไงต่อ
ก็มีฮีตเตอร์ให้ความร้อน
พอฮีเตอร์รอ
ให้เขานิ่มตัว แล้วก็พอนิ่มตัวเสร็จก็แม่พิมพ์ก็จะมาประกบกันแล้วก็
พอประกบกันเสร็จปุ๊บยังไงต่อครับพี่
ใช้นี่คือเรียกคำว่าสุญญากาศ
อ๋อถึงเรียกว่า vacuum
คือลมดูด ดูดให้รัด
ก็คือ
vacuum
เหมือนกับคุณดูดถุงให้มันหดลงมาถูกไหม
ใช่ใช่ใช่อารมณ์นั้น
แล้วพอหดออกมาปุ๊บมันก็จะเรียบเข้าในตามแม่พิมพ์
ถูกต้องแนบตามแม่พิมพ์
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วเราก็ cooling ให้เขาเย็นตัว แล้วเราก็ถอดออก
แล้วค่อยเอาออก
อ่า
นะครับนี่คือบางส่วนเท่านั้นเองถ้าพูดไปตรงนี้โอ้โหคลิปผมต้องยาวเป็นกิโล
ใช่ <laughs> ใช่
นะฮะวันนี้เป็นอย่างนี้ผมขอดูชิ้นงานดูงานแต่งเขาเรียกว่าสไตล์รถที่มาทำกับพี่ดีกว่า
ครับ
ว่ามีอะไรบ้างที่พี่ทำออกไปนะฮะอย่างนี้คันนี้เขารออะไรเนี่ยคันนี้ต้องถามคันนี้ก่อน
ครับ <laughs> ใส่ก็ได้อยากจะกลัวกลัวเมียจับได้ก็ใส่
สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่เดพูเนี่ย
นั่งนั่ง
เดพูมานี่เดพูมายืนตรงนี้พี่โอตรงนู้น
นั่ง นั่งเพื่อความเท่
อ่า
เออ
เดี๋ยวไม่เท่
แล้วตกลงเราจะรู้ไหมเขาเป็นใคร นั่งเองสักนิดนึง
เอายังพี่ สวัสดีครับ
นี่ เป็นไงล่ะ
สวัสดีครับกับผมหัวหน้าแก๊งเพื่อชีวิตแต่งแต่รถ วันนี้เราผ่านจักรวาลมาที่แล้วโตด้านะครับ สวัสดีครับ
เอาเปิดหน้าหน่อยได้ไหมไอ้คนเห็นหน่อยได้ไหม
ออกรายการไม่เคยเปิดหน้า
เอาสักหน่อยสักหน่อย
เอ้ ยอย่างหล่อ
โอ้โหก็หล่ออยู่แล้วไปใส่
อ่า
ไอ้นี่ทำไมเนี่ยหน้ากากอย่างเช่นคันนี้เห็นบอกว่าเอารถมาทำที่โตด้า
เออ ครับ
ขอเรียกโตด้านะผมถนัดโตด้า
ครับได้
อันนี้ทำอะไรฮะ
โตด้านะครับ จะเป็นเน้นทำพวกชุดแต่งชุด part ของรถเก๋งก็ทำนะรถเก๋งรถกระบะทำหมดลิ้นหน้า ตอนนี้เราจะมาทำเขาเรียกว่า
เป็น
diffuser หลัง
ดิฟอ๋อทำไม
อ่า
อ่า
diffuser diffuser คือเหมือนตัวดักลมมาแหละ
ใช่หลังครับคันนี้ยังไม่ได้ใส่
ทำไมถึงทำข้างหลังอ่ะเดี๋ยวพาไปชมหน่อยพี่โตพี่โอ๋พาชมหน่อยอุ้ยพี่โอ๋แล้วอย่างนี้เราจะต้องทำยังไงฮะเนี่ย
ก็เราเรียกว่าเฉพาะคันนี้เราก็ custom แต่ custom คือผมจะเอา
อุ้ยเอ้า
ABS ทำนะครับ
ผมถามพี่ชิหน่อย
ครับ
อะไรวะเนี่ย
<laughs> เออ
เอา
อะไรวะเนี่ย
หลักการที่ผมวางกันดีกว่า
เดี๋ยวก่อน
อ่า
ปกติมันต้องอยู่ด้านหน้าไหมอ่ะ
ใช่คือสามดอเนี่ย เวลาใส่เทอร์โบด้านหน้ามันแน่นหลักการที่ผมจะที่ทำนะคือมี head มีหม้อน้ำมีแผงแอร์แล้วไปรุมกันอยู่ตรงหน้าหม้อน้ำ
เออถูกต้อง
ความร้อนอยู่ตรงนั้น
อืม
เทอร์โบมันก็ร้อนใช่ไหมอะไรมันก็ร้อนอยู่ตรงนั้นผมเลยแก้ปัญหาเอามาไว้ท้ายรถ
อืม อืม
ละ ท้ายรถลูกเดียวมันไม่สมดุลเดี๋ยวรถมันเอียงข้างไงเวลาตีโค้งอ่ะ
อ่าครับครับ
เราเลยต้องไว้สองข้างมันจะได้สมดุล balance
มันใช้ได้ไหมเนี่ยรถถามจริง
มันใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้วิ่งไปเหนือใต้ออกตกใช้ได้
มันขับได้ไหม เดี๋ยวผมจะพาไปร้านทีเกต EP
อ่า
หน้าถัดไปพวกมีทีเด็ดกว่านี้อุบไว้แค่นี้ก่อนรู้จักเขาเพียงแค่นี้เพราะแค่รู้จักกูแค่นี้กูจะรั่วแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่
เดี๋ยวไปรั่วที่ร้านเขาดีกว่าขอบคุณมากครับขอบคุณพี่
ครับผม
ลวดอ่ะ
ชีมากขอบคุณทาเคชิครับขอบคุณนะอ่ะต่อไปครับพี่โอเห็นพี่โอบอกว่ามีการแบบไปทำบุญทำทานแล้วก็ทำรถให้เด็กเล่นด้วย
ใช่คือ concept ผมคือเขาเห็นเฮ้ย คือความเป็นเด็กอ่ะหรือว่าคนโตนะก็ยังอยากไปนั่งหรือถ่ายรูปเนาะแต่ถ้าเด็กอ่ะเราห้ามเขาไม่ได้
อ๋อ ครับ อืม
คือยังไงก็เนี่ยคือสภาพที่เห็นคือเฮ้ยมึงขึ้นเลยนี่เหยียบกันนี่เลยเหยียบกันขึ้นขยมกัน
อืม อ๋อมันไม่หักอะพี่
ใช่อ่ะ ABS อันนี้ ABS ไม่ใช่ไฟเบอร์เนี่ย
อ๋อนี่คือสิ่งที่พี่โอทำใช่ป่ะ
ใช่อันนี้เป็นคือคันเดียวในโลกก็ได้ครับ
นี่ด้วยใช่ไหม
<laughs> ใช่ครับก็อันนี้จะทำกันเองเลยโครงสร้างอันนี้ลองทำเอง
อ๋อ
เพราะกะว่าจะทำขายพวกคาเฟ่พวกรีสอร์ท เพราะถ้าพวกรีสอร์ทมันต้องเป็นอะไรความเงียบเนาะเราก็ต้องเป็นไฟฟ้า
ใช่ถ้าเป็นคันเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
ถ้าไฟฟ้าอยู่ประมาณ5,000 ถึง 60,000แล้วแต่ขนาดแบตว่าจะเอานานขนาดไหน
อ๋ออันนี้นานไหม
นี่ก็เล่นยันครึ่งวันได้
อ๋อขับครึ่งวันได้เออเก๋ดีนะสำหรับไปไว้คาเฟ่หรือว่าไปไว้ตามอะไรก็อย่างเงี้ยนะให้เด็กๆขับ
ครึ่งวัน หมู่บ้านหรือลูกอะไรส่วนมากก็ลูกเขาจะมาซื้อตามหมู่บ้านอะไร
เออ เฮ้ยเดี๋ยวผมต้อง F หน่อยละนะอันนี้สวยแล้วก็นี่ฮะผมจะพาดูอย่างที่อ่ะแล้ว ทันทุนด้า
แล้วก็ผลงานเราก็ทำส่งออก
มีอะไรบ้าง
โอ้อันนั้นก็เป็นกันชนหน้า
โป่ง
แล้วก็โป่ง king size แล้วก็ปิดท้าย อะไรอย่างเงี้ยครับ
นะฮะแล้วนี่แล้วคันนี้อันนี้อะไร
นี่แหละก็เป็นที่ลิ้นชิ้นหน้า
ลิ้นหน้าของเราเหรอ เฮ้ยเห็นพี่ไปอยู่ circuit อยู่พักนะไปขับเองไหมเนี่ย
โอ้ยไม่เข่าไม่ดีครั้งแรกว่าจะลองเนี่ยก็คือสารต่อมาจาก
อ๋อ
circuit เห็นไหมครับความยื่นมาเนี่ยคือมันจะกดหน้า
ครับ อ๋อ
และให้ลม คือไม่ให้ลมเข้าพื้นล่าง ถ้าสังเกตรถ circuit จะค่อนข้างจะ
เตี้ย
ต่ำเตี้ย
ใช่
เตี้ยมากแล้วก็เอาให้ขึ้นสไลด์ได้
อ่าฮะ
ต่ำจนเอาขึ้นสไลด์ได้
ครับ
พอที่พังกันส่วนมากคือพังตรงสไลด์
อ๋อ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ยมา custom เพิ่มว่าสมมติอันนี้เป็นขนาบอันนี้จะเป็นแนววัยรุ่นอะไรแบบมีช่องแต่
ให้มันตัดเข้าไปอีก อันนี้ก็สวยฮะดูซับซ้อน
ถ้าตรงนี้เห็นไหมครับ
อันนี้ใหญ่อ่ะ
จะยื่นอันนี้จะตักเพราะตอนนี้คือ D-Max ในสนามก็จะเป็นรุ่นนี้ที่ยังมีอยู่
อ่าฮะ
นี่แหละคือเฮ้ยขอยื่นอีกหน่อยพี่ขอตักอีกหน่อยเวลา คือทางตรง
อืม
บุรีรัมย์200กว่ามัน มันนิ่งนิดนึง
เหมือนหน้ามันร่อน
มันนิ่งนิดนึงอะไร
อารมณ์หน้าร่อนคือแบบเหมือนเวลาเราหักพวงมาลัยแล้วมันไว
ใช่
มันดูไม่หน่วง
ขออีกนิดนึงเนี่ยเนี่ยคือตัวนี้มาเป็น
อ๋ออันนี้ก็คือจะดิบจะโหดกว่า
ใช่ครับ
ไอ้นี่ยอดวิวเยอะคันนี้
อันนี้มาเก็บขนาดเพิ่มแล้วก็เก็บข้างหลัง
เอาแล้วเอ้ยอันนี้มาใหม่เหรอ diffuser ข้างๆอ่ะ
ใช่ใช่
อ๋อ
เก็บข้างแล้วเก็บหลังตอนนี้
เฮ้ยอันนี้มาเว้ยอันนี้มาเนี่ยคราวที่แล้วตอนถ่ายไม่มีไง
ใช่ใช่ ใช่
นี่เลยในยุคว่า10 ปีแล้วนี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อลังการมาก
ใช่แนวอลัง
นี่คือ
ส่งต่างประเทศ
เนี่ ยโลโก้เก่าเขาเห็นไหมตัวทียาวๆเห็นไหมครับ
ใช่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 
นี่โลโก้เดิมดั้งเดิมเลยครับนี่ตั้งแต่เปิดตัวมาเนี่ยแบบนี้เลย นี่คือโลโก้โตด้าดั้งเดิมเฮ้ย อะไรเนี่ย
<laughs> มีซ่อนไว้
อันนี้อะไรอะพี่
ก็เป็นเชฟครับเชฟ
ได้ใช้ไหมคันนี้
ใช้อยู่ครับแต่พอดีรอเรื่อง เอกสารนิดหน่อยแต่คือขับมาหมดแล้วก็ขึ้นเหนือลงใต้หมดแล้วเครื่อง UZ ใช่
เครื่องอะไรเนี่ย UZ ป่ะ ขออนุญาตลองเข้าไปหน่อยนะพี่นะนี่ปีอะไรพี่ลึกไหม
น่าจะ1941
เหรอ โอ้จะขับขวาแล้วว่า
อันนี้หัวแท้
ใช่ไหมแล้ว
หัวแท้
ทัตตีเชฟ
เชฟใช่
เป็นกระบะเชฟก็อย่างนี้งั้นแหละไม่งั้นมันโอ้โหไปหาของเดิมที่ไหนถึงล่มอ่ะพี่
ใช่ ถุงลมครับทำเอง
ถึงว่ากองพื้นไปแล้ว
นอนเลย
โอ้โหพี่โอสวยคันนี้นี่ครับนี่คือผลงานของพี่โอโตด้า
ใช่ใช่
อ่ะ รถกระป๋องก็มี
ถังดิฟถังดิฟ
ถังดิฟ
<laughs>
น่ารักมากๆคันนี้ มีทำขายไหมถามจริง
ก็ถ้าเขาซื้อผมไปทำคอนเทนต์
อืม
ผมมาทำไอ้โตด้าอีเวนเตอร์เนาะเพื่อไปทำคอนเทนต์อู่หรือ
อือฮึ
อะไรอะ อู่ shop เล็กๆที่ต่างจังหวัดอะ
ครับ
ช่วยให้เขาแบบมีสื่อหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่มีสื่อเข้าถึง
แล้วก็เวลาเนี้ยผมก็มาต่อยอดอะไรแบบนิดหน่อยเก็บนิดหน่อยเก็บลายเก็บสีถ้าถามผมก็โยนให้เขาทำอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ แล้ว เอาแล้วอย่างนี้เราขายไหม
ก็ขายครับตรงนี้ก็ขาย
คันเท่าไหร่ฮะ
ถ้าอย่างนี้ประมาณ 49,000
49,000ขับได้เลย
ดิฟได้ขับได้
ดิฟได้เครื่องตัดหญ้า
เครื่องสูบน้ำ6-7แรง
อ๋อเครื่องสูบน้ำนะฮะโอ้โหเยอะแยะมากมายนะท่านผู้ชมฮะนี่คือผลงานของโตด้านี่ถ้าเล่าทั้งวันมันไม่หมดไง
6 ใช่ใช่
นะฮะเพราะว่าเขามีอะไรอีกมากมายเหลือเกินเอาอย่างนี้ดีกว่าถ้าเพื่อนๆบ้านสนใจฮะอยากมาใช้บริการหรืออยากจะมาทำโปรเจกต์หรือใครแล้วแต่ที่มีเงินทุนอยากจะคิดว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไปขายในท้องตลาด
ครับ ใช่ใช่
แล้วคุณคิดว่าอยากได้เป็นงาน ABS เป็นงาน Mass
ใช่
คุณติดต่อพี่โอ
ใช่ครับก็ติดต่อผมได้เลยครับก็อย่างที่บอกไม่ใช่รถยนต์อย่างเดียวอันนี้ที่ทำเห็นไหมครับไม่ว่ารถเรือรถบัสรถไฟเครื่องบิน
เรือ
อะไรทุกอย่างแล้วก็
ของ RC ก็ได้
ภายในบ้านก็ได้ห้องน้ำ
ได้หมด
อะไรอย่างเงี้ยคือได้หมดเลยครับคือใครใครอยากได้ก็เพราะผมก็คืออย่างที่บอกเครื่องเรามีขนาดไซส์ขนาดใหญ่
ถูกต้องใหญ่ถึงขนาดทำฝาอะไรหลังคารถตู้ได้เนี่ยไม่ต้องกลัว
หลังคารถกอล์ฟหลังคารถไถอะไรเงี้ยได้หมด
เรือเนี่ยทำได้สบาย
ใช่อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยก็ลองดูลองติดต่อมาได้ครับ
นะครับ อะไรต่างๆมาที่ไหนยังไงฮะ
ติดต่อตรงผมได้เลยครับเบอร์โทรนะครับ 099-893-6395 นะครับคือโทรมาปรึกษากันก่อนก็ได้
โทรมาคุยกันก่อน
โทรคุยกันก่อนไม่ทำไม่เป็นไรผมจะได้ไม่ได้อะไรยังไงเรามาคุยกันก่อน
ถูกต้องนะครับ
ผมให้ปรึกษาฟรีไม่ได้อะไรอยู่แล้วเพจก็ได้ครับถ้าจะซื้อพวกสเกิร์ตสปอยเลอร์ก็ติดต่อทาง @ แล้วโตด้าบอดี้คิท ดีกว่า
มาได้เลยนะครับผมวันนี้โอ้โหต้องขอบคุณพี่โอมากที่สละเวลามาพูดคุยกับเรา
เช่นกัน
ขอบพระคุณมากครับพี่โอครับขอบคุณครับ
ครับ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 
น้ำมันเครื่องเกรดพรีเมียมสูตรพิเศษ สารเคมีนำเข้าจากอเมริกา เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเคลือบปกป้อง สูตรเฉพาะของเรอา มีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ มีฟิล์มน้ำมันที่แข็งแรง ช่วยป้องกันการสึกหรอของวงแหวนและลูกสูบ ช่วยเพิ่มอัตราเร่งและกำลังให้เครื่องยนต์ ช่วยลดการสะสมของคราบเขม่า ทำให้เครื่องสะอาด ยืดอายุการใช้งานได้ถึง 12,000 กิโลเมตร ที่สุดของการปกป้องเครื่องยนต์ด้วยเทคโนโลยีเหนือชั้น เรอา ลื่น แรง แซงทันใจ
คลัตช์ระดับพรีเมียม คุณภาพเยี่ยมมาตรฐานสากล BRC Twintech Go Forter Go Faster
แคมซิ่งเบิร์ดหลักห้า ใส่แล้วเห็นผลทันที เพิ่มแรงม้า แรงบิด เห็นผลชัดเจน ต้องมาที่นี่ แคมซิ่งเบิร์ดหลักห้า
AC Power กันโคลงเจ้าแรกที่คิดค้นผลิตภัณฑ์โคลงในรูปแบบขาอาร์ม จุดเด่นของเราคือ เรามีการดีไซน์ออกมาเฉพาะแบบ เฉพาะรุ่น เพื่อการทรงตัวที่สมบูรณ์แบบที่สุด ที่นี่ที่เดียวจบ ครบเครื่องเรื่องปัญหาช่วงล่าง AC Power
จิวท่อซิ่งพร้อมชุดท่อสูตรมากมายหลายแบบให้คุณเลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นชุดท่อสูตรบายพาสหลบเมียหลบด่าน ชุดท่อสูตรลงหน้าเพลา ชุดท่อสูตรกลางลำสำหรับรถแข่ง ชุดท่อนต่อออกท้ายปลายไดสี และ New Design 2021 สนใจติดต่อสอบถามได้ที่ Facebook จิวท่อซิ่ง LINE จิวช็อป2หรือเบอร์โทร 0948860510
ร้านเด็ด ร้านดัง ในย่านแปดริ้ว ต้องที่นี่ เทพประทานพร ออโตแม็ก มองหาล้อเท่ๆ นี่เลย T8 Racing ล้อเบา แข็ง ทนทาน รับประกัน 1 ปี แตก คด เคลมฟรี แถมราคาจับต้องได้ หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือโทรมาที่ 0809544142 Facebook เทพประธานพร ฉะเชิงเทรา
ดีเซนติ ยางรถยนต์ ที่ได้รับรองมาตรฐานระดับสากล ยางไทยประสิทธิภาพสมรรถนะสูง นุ่ม เงียบ ทนทาน รีดน้ำได้ดี ยึดเกาะถนนดีเยี่ยม ทั้งถนนเปียกและแห้ง ประสิทธิภาพในการทรงตัวสูง เอาอยู่ทุกเส้นทาง ยางไทย มั่นใจ 100%รับประกันคุณภาพ 2 ปี หรือ 50,000 กิโลเมตร สนใจติดต่อ Facebook ดีเซนติ Wheel and Tyre Thailand หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ
จูนบายโอ๊ต รถซิ่งบินได้ remap สั่งได้ จูนตามสั่ง อยากได้แบบไหนจัดให้ไม่มีกั๊ก มีให้เลือกหลายสเต็ป เร็ว แรง ขับสนุก แซงสบาย อยากแรง อยากจบต้องจูนบายโอ๊ต จองคิวสอบถามได้ที่ Facebook จูนบายโอ๊ต หรือโทร 0845271169
SKS Turbo ที่สุดของเทอร์โบซิ่งคุณภาพสูง ที่ช่วยเพิ่มแรงม้าและแรงบิดให้กับเครื่องยนต์ โครงหลังหล่อขึ้นพิเศษ แบบตรงรุ่นไม่ต้องแปลง ติดบูสต์เร็ว ไม่รอรอบ ตอบสนองไว ทนบูสต์สูง มีให้เลือกหลายแบบหลายรุ่น ทั้งเทอร์โบโข่งดิบ และเทอร์โบแปรผัน สนใจสินค้าหรือเปิดตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่ Facebook ลงกลึงสีโกศักดิ์เบอร์โทร 0992163214